สวัสดีค่ะ สเปียกรบคเนียเนอร์วันนี้น้องปีนะคะ
ถามว่าเป็นไร
พามาดูลูกนอนละเมอนะคะ
ฮะ
ส่วนลูกสาวนะคะควรกระหม่อมเนะจะตื่นมานะคะตีราวๆ4 ทุ่มนะคะ
ถามว่าเป็นไรพูดสิ ฮะ
มานั่งร้องไห้นะคะ
ถามว่าเป็นไร
ทุกคนค่ะนี่นะคะ
เอาแม่ก็เห็นนอนหลับแล้วตื่นมาหนูไม่รู้อะไร
เราก็จะถามว่าเป็นอะไร นางก็ตอบอย่างเดียวว่าไม่รู้
ฮะ อ่ะพูดทีรัง
ตอบว่าไม่รู้ภาษาไทยนะคะ ภาษาเขมรสุรินทร์มันเด้งมันเด้งเกิดโอยก็คือร้องไห้ด้วยนะคะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไรนะคะ
ฮะ เป็นไรนะ เอาพูด
น้องปีก็รู้สึกว่า
เอาเป็นอะไรล่ะตาลพูด
โอ๊ย ตกใจแล้วก็รำคาญจังเลยว่าตื่นมาแล้วก็บอกว่าไม่รู้ถามทุกคำก็บอกว่าไม่รู้นะคะ
ฮะ
ทุกคนค่ะนี่นะคะ
เอาอยู่ๆไม่รู้
มาดูนะคะว่านางจะตอบว่าไงอีกนะคะ
เอาอยู่ๆก็มาพูด เอา ตาลเป็นอะไรถามจริงเป็นไร เอาไม่พูดไม่อะไรอย่างเงี้ย เอาตื่นมาแล้วเป็นไรถามจริงเนี่ย
ถามกี่รอบนางก็ตอบบอกว่าไม่รู้นะคะแต่เน่งเจริญรอบก็ตอบถามมันเด้งมันเด้ง
เอองงเลย
ก็คือไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะคะ ดูแล้วก็คงจะเป็นสไตล์ที่นอนละเมอร้องไห้นะคะ
ถามไปกี่เทอมแล้ว อ่ะบอกแม่ที่เป็นไร ฮะ ไม่รู้คือยังไง
ภาษาไทยเขาเรียกว่านอนละเมอนะคะ
อะไรคืออยู่ๆงง
ภาษาเขมรสุรินทร์เดะละเมอนะจ้าเดะละเมอนะจ้า
ไม่รู้ก็นอนนอน ก็เธอไม่ได้อาบน้ำมา
น้องปีก็เลยถามว่า น้องไม่ได้อาบน้ำหรือเปล่า น้องก็เลยคันนะคะ นอนไปเลยนะคะ ก็ ว่าหงุดหงิดตัวเองหรือเปล่าถึงนอนอย่างนี้นะคะ
เธอก็เลยคันตัวเองใช่ไหมเนี่ย ฮะ
เดี๋ยวนะคะ ก็ถามแล้วถามอีกก็บอกว่าไม่รู้นะคะมันเด้งเด้ง
ฮะ ไม่ใช่คืออะไร
ไม่รู้ว่าตัวเองร้องไห้ทำไมนะคะ
เธอก็ต้องบอกแม่สิว่าเป็นอะไร
มันเด้งเด้งถ้าคุณแอนยมทะโอยนะจ๊ะนี่นะคะ
เอาไม่รู้แม่ไม่ถามแล้วลูก
เดี๋ยวน้องปีจะเอาผ้าห่มมาห่มให้นางนะคะภาษาไทยภาษาเขมรสุรินทร์แต่ในยัว
หนูไม่รู้หนูไม่รู้ถามที่หลัง ไอ้ป๊าป๊ามาถามแล้ว
โพยโมตนอบออยเนียงกีนะจ๊ะนี่นะคะ
นายป๊าป๊า
ตอบว่าไม่รู้อย่างเดียวเลยนะคะทุกคนค่ะ
ป๊าถามว่าหนูไม่รู้
นี่นะคะ
อะไร
หน้าแต่ละเมอหนักๆมากเลยนะคะ ทุกคน
เดี๋ยวแม่ไปเอาปลาไม่เอานี่ให้
ดึงจากพี่ชายมาก่อนนะคะผ้าห่มมันมีอันหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องปีจะออกไปเอานะคะ ทุกคนค่ะ เพราะผ้าห่มตากอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ ตอนนี้เวลา4 ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคน บนทุ่มให้นะจ้าตันไตร นี่นะคะ
ถามว่าเป็นไรก็ไม่ตอบนู่นนี่ มันเป็นไงมันฝันร้ายอะไรอย่างเงี้ยจ๊ะ นี่บอกไม่รู้ ถามว่าตื่นเราตื่นมาร้องไห้ทำไม รู้ไม่รู้อย่างเดียวใครจะรู้กับหนู ขี้มูกมันสิมันดูดอะไรเข้าไป มันดูดเศษผมเข้าไปหรือเปล่าเดี๋ยวดูให้จมูกให้สิ
คราวนี้น้องปีก็ถามลูกสาวว่าเป็นอะไร เขาก็ตอบเหมือนเดิมนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้ นี่นะคะ ก็มันเด้งมันเด้งทะกอดโอยนะจ๊ะนี่นะคะ เดี๋ยวลูกชายน้องปีนะคะละเมอค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปดูนะคะ มาอีกแล้วค่ะคนหนึ่งค่ะ
ตื่นมาขณะที่คนหนึ่ง
เดี๋ยวไปดูลูกชายน้องปีนะคะ แต่ตะมือโกนกระลอกน้องปีนะจ๊ะนี่นะคะ
เนี่ยเป็นไรก็ไม่รู้นี้
นอนละเมอนะคะ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นไรนะคะนี่นะคะ
อันนี้ตื่นมานั่งสมาธิอีกคนหนึ่ง มันเป็นไรสักอย่างสองคนนี้
ตอนนี้ละเมอนะคะ นี่โอ้โหค่ะ
เอาสิ
คันนู่นคันนี่แล้วนะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ จะบอกว่าได้อาบน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
เอาสิ เป็นไรกัน
นี่นะคะ แต่น้องปีดูแล้วถ้าทางจะนอนละเมอนั่งรถนะคะ ทุกคนดูเอานะคะ นี่นะคะ ก็เริ่มนะคะ เริ่มมีโยกนะคะ เอาเกาสักหน่อยค่ะโอ้โอ้ นอนละเมออยู่นะคะ โอ้ กำลังจับว่ามีเบาะอยู่ไหมนะคะ ตอนนี้กำลังเต็มที่อยู่ว่าตัวเอง ละเมอว่าได้นั่งรถนะคะอาเกานะคะ ลูกคันตรงนู้นคันตรงนี้นะคะ ทุกคน อ่ะเอาเริ่มนะคะ ตอนนี้เริ่มนะคะ เริ่มเคิมแล้วนะคะ โอ้เบาะไม่มีค่ะ ทุกคนค่ะ <laughs> ถ้าทางเบาะรถจะหายนะคะ ทุกคน ถามอะไรหน่อยเมื่อคืนเป็นไร เมื่อคืนเป็นไร อ่ะ เมื่อคืนร้องไห้นะ ตอนยบแมงยมต่อ ก็คือเมื่อคืนน่ะร้องไห้ ตอนยบแมงยม เกิดโอย เป็นอะไร เกิดเสดย เป็นอะไร เนี่ยเมื่อคืนก็บอกว่าไม่รู้นะ เดี๋ยวถามต้นไม้เมื่อคืนเป็นไร ต้นไม้เมื่อคืนเป็นไรขึ้นมานั่งสมาธิ
ตอนไหน
แปลว่าละเมอ อันนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ แปลว่าลูกชายละเมอนะคะ ทุกคนค่ะ
ตอนไหนวะ
เนี่ยไม่รู้เรื่อง ตารีบ เราจะไปโรงเรียนแล้ว
ตอนไหน
กลับมาจะได้ไปลอยกระทง เย้เย้เย้เย
เขาบอกว่าไงไป้ โรงเรียน
มีปีละครั้งด้วยกระทง เย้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  เอ้ย เย้
แล้วก็ปีใหม่อะ
เย้ นี่นะคะ ลูกตาลตื่นมานางก็นอนไม่หลับต้องเอาพระมาใส่นะคะ เพราะนางบอกว่าโดน
ใจเกเร
ต้นไม้ว่าโดนใจเกเรให้นางตอบเองว่าโดนอะไร
เนี่ยหนูใส่นั้นแล้วก็เป็นอีกถ้าใส่หน้าน้อยนะไม่เป็น
ไม่ถามว่าเป็น
เออพระ
นอน พระอันนี้ก็คือที่ หลวง พระวัดของวีระโชคนะคะ
วีระโชค
ไปเร็วๆ ตกลงเป็นไร
ไม่รู้อะ
พระองค์นี้เป็น วัดของ วีระโชคก็คืออยู่แถว ฉะเชิงเทรานะคะปะ
ใช่เซิร์ฟ สอง
ลุกขึ้นค่ะ
หนูไม่ได้ละเมอไปอย่าดึงหนู
ตอนไหนแล้วแบบว่าแม่ดึงนะคะ ทุกคนค่ะแต่ละคนปะลุกขึ้นตาลมันสายแล้ว ลุกขึ้นเกราะ
เอาไป เอาไปแกล้งหนู
ลุกขึ้นก็คือเกราะไปอาบน้ำตะหุดตื้อ
ก็กระหูเตอร์
เร็วๆเลื่อนๆเร็วๆเลื่อนๆปาเร็วๆตะหุดตื้ออาบน้ำ
มา
เกราะเลื่อน